ตัวเน้น 3 ตัวโชว์นี่ครับ สวัสดีครับ ผมซูแบงค์นะครับ วันนี้มี 3 คู่ที่น่าสนใจในวันจันทร์ที่ 30 ธันวาคมครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าคู่แรกของนี้ครับ พี่ๆ คนไหนกำลังหากลุ่มบอลหรือกลุ่มนำบอลที่น่าสนใจนะครับ ผมแนะนำเป็นกลุ่มของผมเลยที่มีสมาชิกรวมๆแล้ว 2,000 กว่าคนนะครับ อยากได้บอลสดบอลสเต็ปชุดโครงการในกลุ่มจัดให้ได้ตลอดครับ สนใจเพียงแค่ @IC159 ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ นี่คือตัวอย่างกลุ่มคร่าวๆพวกเราวันนี้ครับ ไปกันคู่แรกของนี้ครับแอสตันวิลล่าครับพบกับไบรตันครับ ตารางคะแนนครับแอสตันวิลล่าอยู่อันดับที่ 9 ของตารางครับ แข่ง 18 ชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 6 ยิง 26 เสีย 29 มี 28 แต้มครับ ส่วนไบรตันอยู่อันดับ 10 ของตารางครับ แข่ง 18 ชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 4 ยิง 27 เสีย 26 มีอยู่ 26 แต้มครับ Head to Head 5 ครั้งที่พบกันนะครับ เป็นทางแอสตันวิลล่านะครับชนะไป 3 เสมอไป 1 และไบรตันชนะ 1 ครับ เกมล่าสุดที่เจอกันครับไบรตันชนะแอสตันวิลล่า 1-0 ครับ 5 เกมหลังสุดของแอสตันวิลล่าครับชนะ 3 แพ้ 2 ครับ เกมล่าสุดแพ้กับนิวคาสเซิล 3-0 ส่วน 5 เกมหลังสุดของไบรตันครับหาชัยชนะไม่เจอเลยเสมอไป 3 แพ้ 2 ครับ เกมล่าสุดเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดครับ0-0 แม้อันดับตารางครับจะหนีกันไม่เยอะครับหรือว่าเรียกติดกันเลยดีกว่า แต่ผลงานช่วงนี้แตกต่างกันชัดเจนครับ ซึ่งเจ้าถิ่นแอสตันวิลล่าครับดูดีมีภาษีพอสมควร ด้วยผลงานชนะ 3 จาก 5 หนท้ายในลีก และผลิตสกอร์รวมทั้งสิ้น 7 ประตู นอกจากนี้ครับการได้บู๊ในวิลล่าปาร์คคือเครื่องกระตุ้นผลงานชั้นยอดครับ เพราะ 3 แมตช์ที่กำชัยได้เกิดจากรังเหย้าทั้งหมด แน่นอนว่าทีมเยือนไบรตันครับน่าจะต้องผิดหวังกลับออกไป ด้วยฟอร์มช่วงนี้ที่ไร้ชัยยาว 6 เกมติด และโดนถลุงแนวรับยับยับร่วม 10 ประตู แถมสถิติการพบกันหลายครั้งครับเป็นบ้านใครบ้านมัน ฉะนั้นงานนี้แนะนำอยู่ต่อไม่รอลงอาญาครับ ฟันธงสิงห์ผงาดปาดหน้าเค้กครับ ไปกันคู่ที่ 2 ครับอิปสวิชพบกับเชลซีครับ ตารางคะแนนครับอิปสวิชอยู่อันดับที่ 19 ของตารางครับ แข่ง 18 ชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ 10 ยิง 16 เสีย 33 มีอยู่ 12 แต้มครับ ส่วนเชลซีอยู่อันดับ 3 ของตารางครับ แข่ง 18 ชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 3 ยิง 38 เสีย 21 มีอยู่ 35 แต้มครับ Head to Head 6 ครั้งที่พบกันครับ เชลซีชนะไป 4 ครับ และเสมอกันไป 2 เกมล่าสุดที่เจอกันเมื่อ 2011 เชลซีชนะอิปสวิชทาวน์ 7-0 ครับ 5 เกมหลังสุดของอิปสวิชครับ ชนะ 1 แพ้ไป 4 ครับ เกมล่าสุดแพ้กับอาร์เซนอล 1-0 ส่วน 5 เกมหลังสุดของเชลซีครับ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดแพ้กับฟูลแลม 1-2 ครับสำหรับเจ้าบ้านครับอิปสวิชทาวน์ครับ วันนี้น่าจะต้องรับภารกิจเสี่ยงตายที่ยากจะรับมือ ฟอร์มการเล่นโดยส่วนตัวครับช่วงนี้จัดว่ากากเลยครับ ด้วยผลงานแพ้ 5 จาก 6 หนท้ายในลีก และโดนถลุงแนวรับยับยับยับร่วม 10 ประตู แถมมีถึง 4 หนครับที่ยิงคู่แข่งไม่ได้เลย สอดคล้องกับทีมเยือนเชลซีครับที่เพิ่งจะพ่ายหัวร้อนให้กับฟูลแลมครับแพ้มา1-2 ทำให้ 2 เกมท้ายในลีกยังไม่ชนะใครครับ แต่นั่นก็น่าจะเป็นไฟที่เริ่มลนก้นเขาแล้ว และเพื่อโอกาสลุ้นแชมป์ที่มีครับอาร์เซนอลกับฟอเรสต์ตามมาติดๆแล้ว พวกเขายังต้องเน้นเก็บ 3 แต้มส่งท้ายปีให้ได้ครับ แน่นอนว่าศักยภาพของขุมกำลัง บวกกับแท็กติกของวินเซนโซ มาเลสกาก็จัดว่าทำลายแนวรับของคู่แข่งได้สบายครับ หากไม่พร้อมใจฟอร์มตกครับเมื่อพิจารณาจากเรทครับและภาพรวมต่างๆ แนะนำอยู่ต่อรอรับทรัพย์สบายใจสุดครับ จัดเต็มสิงห์บูบูล้างผลาญครับ คู่ที่ 3 ครับ คู่สุดท้ายของวันนี้แมนยูพบกับนิวคาสเซิลครับ ตารางคะแนนครับแมนยูอยู่อันดับที่14 ของตารางครับ แข่ง 18 ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 8 ยิง 21 เสีย 24 มีอยู่ 22 แต้ม ส่วนนิวคาสเซิลอยู่อันดับ 5 ของตารางครับ แข่ง 18 ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 5 ยิง 30 เสีย 21 มีอยู่ 29 แต้มครับ Head to head 5 ครั้งที่พบกันนะครับ เป็นทางของนิวคาสเซิลครับชนะมากกว่าชนะไป 3 และแมนยูชนะไป 2 ครับ เกมล่าสุดที่เจอกันแมนยูชนะนิวคาสเซิล 3-2 5 เกมหลังสุดของแมนยูครับชนะ 2 แพ้ 3 ครับ เกมล่าสุดแพ้กับวูฟครับ 2-0 ส่วน 5 เกมหลังสุดของนิวคาสเซิลครับชนะไป 4 แพ้ 1 ครับ เกมล่าสุดชนะแอสตันวิลล่าครับ 3-0 อยากให้มองไปทางสูงครับ เพราะว่าแต่ละทีมนี่เขาผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำเลย วันนี้เลือกทางสูงครับ สรุป 3 คู่ที่ไปวันนี้นะครับ 1 แอสตันวิลล่า 2 เชลซี และ 3 ไปทางสูงครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ